ทำอะไรคะนักเรียนวันนี้
เปิดร้านอาหาร
บอกเปิดร้านอาหารแล้วคะ วันนี้วันหยุดของนักเรียนนะคะ ไม่ได้ไปเรียนพิเศษนะคะ เพื่อนๆวันนี้
ร้านหนูอยู่นี่
เขาก็จะเล่นเกม เขาเรียกเกมอะไรคะนักเรียน
ลูกบอก
Roblox อ๋อ ก็ไม่ได้ให้น้องเล่นทั้งวันนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะมีเวลาให้น้องเขาเล่นนะคะ เวลาไปเรียนหนังสือเรียนพิเศษนะคะ เด็กยังไม่เปิดโรงเรียนเนาะ แต่แม่ก็จะให้น้องไปเรียนพิเศษวันละ2ชั่วโมงนะคะ จ้างคุณครูสอน
วัน
สอนไปชั่วโมงนะคะ สอนภาษาอังกฤษ ก็ราคากันเองนะคะ ไม่สูงเท่าไหร่นะคะ ชั่วโมงละ200เรียนวันละ2ชั่วโมงก็วันละ400นะคะ เรียนเน้นภาษาอังกฤษกับคณิตศาสตร์นะคะ เรียนช่วงปิดเทอมนะคะ แล้วก็ถ้าเปิดเทอมก็น้องก็ยังเรียนปกติค่ะ เรียนทุกวันเสาร์ ก็จะให้น้องเขาหยุดแค่วันเดียว วันอาทิตย์ที่โรงเรียนก็จะให้ เรียนช่วง
หลังเลิกเรียน
หลังเลิกเรียน1 ชั่วโมง
หรือพิเศษอีก
ค่ะ อันนั้นก็จ่ายให้ทางโรงเรียนนะคะ
400
เดือนละ400นะคะ น้องน้ำชาเรียน โรงเรียนใกล้ๆบ้านนะคะ ไม่ได้เรียนไกลนะคะ
วันนี้เมื่อวานก็เพิ่งไปห้างมาค่ะวันนี้ไปอีกแล้ว
ไปไหนคะ
จงภูมิใจในการไหว้ในการอยู่บ้าน
อันนี้อยู่บ้านนะคะ
ไปบิ๊กซีค่ะ
ไปบิ๊กซีค่ะ อากาศวันนี้
ไปข้างหลังทุกวันจนทุกคนจำบ้านเราได้แล้วเนี่ย
อากาศร้อนมากค่ะ จะไปทำไมเนี่ย บอกสิ บอกเหตุผลที่เราจะไปซื้ออะไร
ไปซื้อเสื้อผ้าก็ซื้อของ
ซื้ออีกแล้วเหรอคะ
ซื้อเสื้อผ้าให้พ่อแล้วก็ไปใส่ถ่านนาฬิกา
อะไรนะ
ถ่านไปซื้อเสื้อผ้าให้พ่อแล้วก็ซื้อถ่านนาฬิกา
อ๋อ
รอแบบหนึ่ง ก็อยู่ในห้างแล้วนะคะ อยู่บนบันไดเลื่อน
มาบิ๊กซีมีนบุรีนะคะ เพื่อนๆ พาน้องน้ำชามาซื้อของนะคะ
ใช่ค่ะ ไปกันเลย
ชอบมากเลยค่ะ เสื้อแดงตัวเนี้ย เห็นในทุกคลิปเลย
ใส่สบาย
<laughs> ใส่สบายค่ะน้องเขาบอกว่าใส่สบาย
หนูมีอยู่แค่ 2 ตัวที่มันใส่พอดีแล้วใส่สบาย นี่หรือเปล่าโซนเสื้อของหนูเนี่ย เสื้อวัยรุ่นวัย 2K
เสื้อสีขาว
นี่มันสวยอ่ะ
ขามันกว้างลูก เดี๋ยวหาดูเป็นขายาว
ไปดูรอบอื่นก่อน
เอาไปดูล็อกอื่น เอาเข็นมาด้วยลูกเข็นมาด้วย
สวย
สวยค่ะ สองแม่ลูกมาซื้อแต่ของค่ะ หยุดไม่ได้ค่ะ
วันหยุดอุ้ยอันนี้ขอน่าจะคันแหละ
วันแม่หยุด
หนูว่าเสื้ออย่างนี้ให้หนูใส่หนูน่าจะคัน
ไม่ไปซื้อของก็รังสรรค์แต่ของกินค่ะแม่กับลูก
หนูไปดูกางเกงก่อน
เกงยังไม่ได้เหรอลูก นางในเสื้อมาตัวหนึ่งนะคะ 299 เสื้อเด็ก ไม่เด็กนะคะ เสื้อแม่ใส่ได้เลยค่ะ ซื้อเผื่ออนาคตเลย แม่ตัวเล็กลง
หนูเจอเสื้อกีฬาที่หนูใส่ทุกวันด้วยนั่น
ฮะ เอามันก็มีแหละ มันเหมือนกันแล้วลูกเราซื้อจากที่เดียวกัน
ไปดูกัน
ได้ไหมลูก ได้ไหมนักเรียน กินหมดปะละกล่องใหญ่
เอากี่อัน
หนูกิน หนูก็ไปเลยลูก
3 แพ็ค99 บาท เอา นะคะลดได้ไหมอ่ะ
น่าจะได้มั้งแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่อยากเอารถเดียว ไปกัน ไปกันต่อ ซื้อของเสร็จแล้วก็ไปกัน กดแบบนี้เหรอ
อะไร
หนูเดินกันหนูตีลังกาแน่นอน
ซื้อของเสร็จแล้วค่ะกำลังกลับบ้านกัน ใช้แรงดันหน่อยนึง
ขนลุก
ขาด้านตรงกลาง เอาเบาๆ โอเคค่ะ ไปค่ะ
ขนลุกขนลุก
ออกมามืดเลย
อันนี้เราก็ผัดมาให้แม่ถือมากนะคะ หนักไม่ไหว บ๊ายบาย